สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องป่ายสู่โซนคือเก่านะครับผมคลิปนี้มาพอกับผมนะครับผมเซลล์รักษ์นะครับเดี๋ยวผมจะพามาอัปเดตนะครับส่งมอบรถนะครับผมอ่าสี่สิบแรงแล้วก็ ส่งมอบรถ L ห้าสองสองแปด นะครับผมเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับผมจ่าฝูงพันใหม่ทลายขีดจำกัดนะครับ L ห้าสองสองแปด สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ว่ามีรถรุ่นเก่านะครับผมมารถรุ่นเก่าไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นเก่าคูโบต้านะครับหรือว่ารุ่นเก่าของยี่ห้ออื่น ก็แล้วแต่นะครับผมลูกค้าสามารถเอามาตีเทิร์นแลกเปลี่ยนเป็น รุ่นใหม่ได้นะครับผมเนาะอันนี้เป็นลูกค้าของคุณเสาวภาคนะครับเสาวภาคแท่นหินนะครับผมลูกค้าทางอำเภอสางค้อมจังหวัดอุดรธานีนะครับ เอารถรุ่นเก่านะครับผม L สี่เจ็ดศูนย์แปด นะครับเขามาเทิร์นเป็น L ห้าสองสองแปด นะครับผมเอาไปชมกันเลยนะครับเดี๋ยวเซลล์รักภาพไปชมบรรยากาศส่งมอบนะครับผมไป นี่ครับผมกำลังจัดเตรียมของแถมนะครับ น้องๆกำลังจัด มีของแถมหลายนะครับผมพูดนะ L ห้าสองสองแปด นะครับตัวนี้ เซลล์รักจัดให้พิเศษเลยนะครับผมแถม ตู้เย็นนะครับหรือว่าลูกค้าท่านใดอยากได้เป็นเครื่องซักผ้านะครับผมหรือว่าอยากได้ทองคำนะครับอ่าทองคำสามารถสอบถามได้นะครับสามารถแลกเปลี่ยนได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นเครื่องซักผ้าตู้เย็นนะครับ ปั๊มลมปั๊มฉีดนะครับผมถังน้ำพันลิตรนะครับผมอันนี้โปรโมชั่นพิเศษพิเศษนะครับคูโบต้าเอเชียคูโบต้าบ้านดุงนะครับ นี่พร้อมของแจกของแถมมีฮอต แนว ถอนแนวแก่เพื่อนรถไปฮอตนะครับผมอ่าเอารอติดตามชมมึงนะครับเด้อ ไปแล้วครับรอรับได้เลยนะครับผม ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับโปรโมชั่นดีๆจริงๆนะครับผมสามารถโทรสอบถามนะครับสอบถามได้นะครับเด้อนะครับ เดี๋ยวรอ รอเบิ่ง ตอนรถเข้ามานะครับผม ทำการส่งมอบถึงบ้านเรียบร้อยนะครับผมพร้อมของแจกของแถม โอ้หลายเลยครับแบบจูใจจูใจไปเลยนะครับผมลูกค้าก็ถึกใจคักนะครับ คำคูณคำคูณนะครับ มาแล้วนะครับผมมาแล้วพี่น้องเห็นว่าโอ้รถเทิร์นสามคันเลยนะครับมือนี้ จวดบ่ครับพุ่นนะ รถเทิร์นนะครับ สามคันรวดเลยนะครับเทิร์น L สามสิบสอง เทิร์น M เจ็ดสิบ โอ้ย M เจ็ดสิบ เป็น L สี่สิบ นะครับ เออ คันนี้เป็นลูกค้าเซลล์รักนะครับ L สี่เจ็ดศูนย์แปด นะครับเทิร์นเป็น L ห้าสองสองแปด นะครับผมเข้ามาแล้วนะครับผมลูกค้าท่านใดสนใจสามารถสอบถามรายละเอียดได้นะครับ จัดไปนะครับมื้อนี้สำหรับมื้อนี้นะครับผมวันที่สองเดือนห้านะครับผมวันศุกร์นะครับพี่น้องเทิร์นรถพร้อมกันรัวๆไปเลย สามคันนะครับ แอล สามสิบสอง นะครับเทิร์นเป็น แอล ห้าสิบ อ่าแล้วก็ เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ นะครับเทิร์นเป็น แอล สี่สิบ นะครับแล้วก็ลูกค้าเซลล์รักนะครับคุณเสาวภาคนะครับแท่นหิน แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด นะครับเทิร์นเป็น แอล ห้าสองสองแปด นะครับผมลูกค้าท่านใดนะครับมีรถรุ่นเก่านะครับผมรถรุ่นเก่าไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อใดก็ตามนะครับผมเนาะอ่าไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อใดก็แล้วแต่นะครับหรือว่ารถ รถรุ่นเก่าเก่านอกนะครับบ่มีเหลี่ยมนะครับมีเหลี่ยมบ่มีเหลี่ยมนะครับก็สามารถสอบถามรายละเอียดนะครับสามารถเอามาตีเทิร์นแลกเปลี่ยนเป็นรุ่นใหม่ได้นะครับหรือว่าจะจะตีเทิร์นแลกเปลี่ยนเป็นรถมือสองก็ได้คือกันนะครับผมถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้ นะครับเสื้อละขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ